สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้จะขอนำเสนอเมนูปาร์ตี้นะครับของเอาใจใส่จาน เชฟจัดเต็มเลยวันนี้จะเป็นเมนูปาท่องโก๋ตำส้มเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะครับ เชฟก็จะมีปาท่องโก๋นะครับแล้วก็จะมีเครื่องตำไทยทั้งหมดเลยนะครับที่เห็นนะเดี๋ยวไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับ เราสับนะครับจะได้เส้นที่สวยงาม แต่นี่เชฟจะสับแบบหยาบๆนะไม่ได้ละเอียดมากนะครับ คุณผู้ชมครับเชฟอยากให้ปาท่องโก๋เนี่ยมันมีความกรอบมากขึ้นก็จะมาทอดอีกครั้งหนึ่ง นะครับแกะแกะออกเลยนะครับแบบนี้ ทอดให้กรอบเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรอแป๊บหนึ่ง คุณผู้ชมครับตอนนี้ปาท่องโก๋ของผมเนี่ยก็กรอบแล้วเอาขึ้นเลยนะครับ เอาขึ้นเลยปาท่องโก๋นี่ต้องใช้น้ำมันร้อนๆครับเวลาทอดเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่กรอบนะครับเสร็จแล้วโอเค เดี๋ยวเราจะไปตำ ปาท่องโก๋ตำส้มกันเลยนะครับคุณผู้ชมไปกันเลยครับ คุณผู้ชมครับปาท่องโก๋เนี่ยเราจะทานแบบนี้ไม่ได้นะเพราะชิ้นใหญ่เกินหั่นก่อนนะครับโอ้กรอบมากเลยเชฟจะ หั่นเป็นครึ่งท่อนหมดเลยนะครับแต่ตอนนี้มันร้อนหน่อยครับก็เลยต้องหั่นเร็วๆ โอ้กรอบได้ยินเสียงใช่ไหมครับว่ามันกรอบมากเลย นี่นะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มตำกันเลยนะครับใส่ไปก่อนเลยกระเทียมพริกแห้ง พริกสดนะครับกระเทียมเนี่ย สักสองกลีบนะครับโอเค แล้วก็ ตำได้เลย ไม่ต้องแหลกมากนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ ถั่วฝักยาวนะครับ ประมาณนี้ แล้วเชฟก็จะตามด้วยมะเขือเทศ ฉลับฉลับ นี่เยอะนิดนึงจะได้น้ำส้มตำเราเยอะๆนะครับ เหยาะๆ ตำ พอแหละครับเชฟก็ตามด้วย เป็นน้ำตาลปี๊บนะครับ ประมาณนี้ ลงไปเลยแล้วก็ น้ำปลา ทีนี้นะครับเราก็จะใช้มะนาวหน่อย แล้วก็ เอาเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับจะได้แซ่บๆสักนิดนึง นี้เชฟก็จะ ไม่ตำแรงๆนะครับเหยาะๆก็คนนิดนึง นี่นะครับเป็น ถั่วลิสงคั่วเองเลย ใส่กุ้งแห้งนิดหน่อย ใส่เส้นนะครับลงไปนิดหน่อยเพื่อจะให้เส้นเราหอมนะครับ น้ำ ยำของเราจะได้หอมๆนะครับ เพิ่มมะนาวอีกหน่อยครับ อยากให้รสมันจี๊ดจ๊าดจริงๆเลยวันนี้เนี่ย ใช้ได้ ทีนี้เราก็จะใส่เส้นได้เลยนะครับ เส้นที่เราสับไว้ แต่ยังไงเราก็ต้องชิมหน่อยนะเดี๋ยวจะขอชิมนิดนึงนะครับ อืม แซ่บมากครับ ขอเพิ่มน้ำปลาอีกนิดนึง คุณผู้ชมครับ พอตำมะละกอแล้วนะครับ ก็ จะใส่ ปาท่องโก๋นะครับ ลงไปคลุกเลย ปาท่องโก๋เราไม่ตำนะ เราจะใช้วิธีคลุกแทนนะครับ คลุกเบาๆ ถนอมเขาเบาๆนะครับ เพื่อให้เขายังกรอบกับเราอยู่ โอเค แค่นี้นะครับ ปาท่องโก๋ตำส้มของเชฟก็พร้อมเสิร์ฟรับประทานแล้วครับ เดี๋ยวไปเสิร์ฟกันเลย เชฟก็จะเอาปาท่องโก๋นะครับ ที่แบ่งไว้วางบนจานเลย เสร็จแล้วนะครับ ส้มตำของเราเรียงเลย โห หอมมากๆ นี่ถ้าใครได้ทานรับรองว่าจะติดใจแน่นอน ยิ่งฝีมือเชฟด้วยเนี่ย นะครับ เต็มจานเลย โอเค น่าทานมาก น่าทานมากครับ เดี๋ยวต้องขอชิมหน่อยนะครับ ชิมปาท่องโก๋ทั้งส้มตำเลย โอ้โห เชฟเป็นคนทานรสจัดครับก็เลย ขอพริกหน่อย ขอถั่วฝักยาวอีกนิดนึง ชิมเลยนะครับ อืม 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 คุณผู้ชมครับ ปาท่องโก๋ตำส้มของเชฟนี่อร่อยลืมโลกไปเลยจริงครับ แต่คำแรกที่ทานนะครับ คือเผ็ด เผ็ดมากๆ แต่ก็รสจี๊ดจ๊าด เปรี้ยว เค็ม หวาน ได้อารมณ์ทุกรสชาติของส้มตำจริงๆ และได้ความกรอบของ ปาท่องโก๋นะครับ ที่เรามาทอดใหม่ๆ อย่าลืมนะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเชฟด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณที่มารับชม สวัสดีครับ